อาการล่าสุดของเอส กันตพงศ์หลังฟื้นพูดภาษาไทยไม่ได้ ฟื้นแล้วกลับพูดภาษาไทยไม่ได้ อาการล่าสุดของเอส กันตพงศ์ไร้การตอบสนอง แปด วันยังคิดว่าทำงานอยู่ ถือเป็นกระแสข่าวที่ทำให้แฟนๆทั่วประเทศที่เอาใจช่วยอยู่โล่งใจขึ้นเยอะหลังจากในที่สุดพระเอกหนุ่มชื่อดังเอส กันตพงศ์ก็ได้ฟื้นตื่นขึ้นมากลับสู่ครอบครัวอีกครั้งหลังจากที่หมดสติไปนานแรมเดือน ท่ามกลางกำลังใจจากครอบครัวและภรรยารวมถึงลูกสาวสุดที่รัก แต่นอกจากนี้แฟนๆก็ยังคงส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่อง ตลอดเวลาการรักษาตัว สำหรับความคืบหน้าวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกหก ที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ คริตตี้ คริสติน่าพร้อมด้วยคุณแม่ของเอส กันตพงศ์เอ สุภชัย ผู้จัดการดาราชื่อดังพร้อมทีมแพทย์ที่รักษารวมกันแถลงการถึงอาการป่วยของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์โดยอาการของพระเอกหนุ่มพบว่าเกิดจากภาวะหัวใจอักเสบเฉียบพลัน กรณีนี้อยู่ในขั้นรุนแรง การทำงานหัวใจลดลงอย่างมาก และหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงจากประวัติคนไข้พบหยุดหายใจ ยี่สิบ นาทีขึ้นไปและหลับไปถึง แปด วันก่อนทีมแพทย์จะช่วยกันรักษาจนตอนนี้อาการดีขึ้นมาก และยังคงอยู่ในการดูแลของแพทย์ เมื่อถามถึงวินาทีที่เอสรู้สึกตัวได้พูดอะไรเป็นคำแรก คิตตี้ คริสติน่ากล่าวว่าตอนฟื้นขึ้นมาเอสอยู่ในภาวะสับสนและคิดว่าตัวเองนั้นยังกำลังทำงานอยู่ ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์คนป่วยที่หัวใจหยุดเต้นนานขนาดนี้และฟื้นมาได้ทุกอย่างถือว่าเป็นกำไร เมื่อถามว่าลูกสาวรู้สึกยังไง คิตตี้ คริสติน่าตอบเสียงสั่นว่าสำหรับเด็กยากที่จะเข้าใจการที่เห็นคุณพ่อป่วยและนอนอยู่ในหอวิกฤต การที่ได้คุณพ่อกลับมาวิ่งเล่นด้วยกันถือเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แต่เมื่อถามว่าพูดอะไรกับเอสเป็นครั้งแรก คิตตี้ คริสติน่าตอบเสียงสั่นว่าที่รักฉันอยู่ตรงนี้ ตอนแรกที่ตื่นมาจำตนไม่ได้ แต่ตอนนี้จำได้แล้ว สำหรับครอบครัวถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีปัญหา อีกฝั่งก็ต้องเป็นที่พึ่ง ตนพยายามยึดลูกสาว และครอบครัวไว้เป็นหลัก พร้อมไม่แสดงความอ่อนแอและคิดว่าทุกอย่างต้องดีขึ้น เมื่อถามถึงรูปที่วัดท่าไม้เอามาลงในเฟซบุ๊ก แม่พระเอกดังกล่าวว่า วันนั้นทำสังฆทานและถ่ายรูปกัน ไม่ทราบว่าจะนำไปลงนั่นคือรูปเอส ล่าสุดมดดำคชาภาพิธีกรชื่อดังเปิดเผยผ่านรายการแฉถึงอาการของเอส กันตพงศ์ว่าหลังเอสฟื้นขึ้นมาก็จำเอศุภชัยได้ แต่พูดภาษาไทยไม่ได้แล้ว พูดได้แค่ภาษาอังกฤษ ต้องใช้เวลาฟื้นฟูรักษากันต่อไป